สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีหกห้าแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านล่วงหน้าไว้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง หลั่งไหลมาเทมาไม่ขาดสายตลอดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคม หกห้า นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีมังกรก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่า ในเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านในในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพ จะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะคะ มาเริ่มต้นดูที่ทางด้านการงานกันก่อนนะคะ ในเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านจะพลิกฟื้นขึ้นมานะคะ จะเหมือนกับว่าฟ้าเปิดทาง ให้ท่านได้พบแสงสว่างแล้วนะคะ ท่านที่เคยมีปัญหาหรือเคยเจออุปสรรคที่ต้องฟันฝ่ามาในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ พอถึงในเดือนธันวาคม หกห้า นี้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นจะน้อยลงหรือจะหมดไปนะคะ ท่านจะพบทางออก หรือจะพบวิธีการในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจ เอ่อ ที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เช่น ท่านอาจจะได้ย้ายงาน ได้เปลี่ยนงานนะคะ หรืออาจจะได้ เอ่อ กลับไปนำงานเก่าๆที่ท่านเคยทำค้างค้างไว้นะคะ แต่ว่ายังทำไม่สำเร็จเนี่ย อาจจะได้นำมาปัด ฝุ่นขึ้นมานำมาทำใหม่นะคะ แล้วก็ในครั้งนี้ท่านจะสามารถทำงานนั้นๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนท่านในด้านการงานนะคะ แล้วก็ให้ความไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญสำคัญ หรืองานโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ท่านทำนะคะ ท่านจะมีชื่อเสียงในงาน จะมีเครดิตดีในด้านการงานนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้ท่านจะ รู้สึก ปลอดโปร่งโล่งใจนะคะ ท่านจะรู้สึกเหมือนกับว่าท่านกลับมามีพลังที่จะลุกขึ้นมาทุ่มเทให้กับการทำงาน แล้วก็กลับมาใช้ชีวิต ได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้าที่ผ่านมาท่านอาจจะรู้สึกท้อแท้หรือว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ รู้สึกว่าทำไม ยุ่งยากลำบากมากมายในช่วงที่ผ่านมาอะไรแบบนี้นะคะ พอถึงในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่า เป็นช่วงท่านได้ผ่านช่วงเวลาที่ลำบากหรือเหนื่อยยากไปได้นะคะ จะกลับมารู้สึก สดใสสดชื่น มีชีวิตชีวากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่านก็จะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ ท่านที่รองานก็จะได้งานนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของคำพูดนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะ ไม่พอใจหรืออาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับใครนะคะ ก็พยายามใช้คำพูดที่ซอฟต์ๆนะคะ ใช้คำพูดที่ไม่รุนแรงนะคะ แล้วก็อย่าไปโต้แย้งโต้เถียงกับใครนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้เกิดผลเสียต่อตัวท่านได้นะคะ ส่วนทางด้านการเงินนะคะ การเงินของท่านในเดือนธันวาคม หกห้า นี้นะคะ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ การเงินของท่านจะมั่นคง ท่านจะมีรายได้เข้ามาเยอะนะคะ จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง แล้วก็ท่านก็จะมีโชคมีลาภนะคะ จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็จะ มีโชคที่มีโอกาสจะได้เงินก้อน นะคะ แล้วก็ท่านใดที่ชอบการเสี่ยงโชค ก็ลองเสี่ยงได้นะคะ ให้พอมีกำลังใจนะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีโชคแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ ทำการลงทุนหรือทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ดีนะคะ จะได้ผลกำไรผลตอบแทนที่ดีนะคะ นอกจากนี้ท่านที่คิดจะ หารายได้เสริมหรือทำงานเสริมนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม หกห้า นี้ ท่านจะมีรายจ่ายเยอะนะคะ ทั้งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้คาดคิดหรือรายจ่ายที่มีเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็ให้ระวังคนในบ้านเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วย อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับการเจ็บป่วยของคนในบ้านนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องให้ใครยืมเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อให้ยืมไปแล้วไม่ได้คืนนะคะ ก็ให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายไว้ให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ให้มีแผนสำรองเผื่อมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาด้วยก็จะดีนะคะ สำหรับทางด้านของความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะโฟกัสกับเรื่องของงานมากกว่าความรักนะคะ ก็จะทำให้ท่านน่ะอาจจะยังไม่ค่อยสนใจใครในช่วงนี้นะคะ แต่ก็จะมีคนเข้ามาอยากสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่ให้ท่านระมัดระวังนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอกับคนที่มีเจ้าของหรือมีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านอย่ารีบร้อนนะคะ ให้ศึกษาดูใจให้ดีๆก่อนนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระมัดระวังในเรื่องของการต้องเป็นมือที่สามนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงนะคะ หรืออาจจะมีความไม่เข้าใจกัน ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่าน ใช้ความอดทนนะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยคุยกัน แล้วก็หาเวลาดูแลเอาใจใส่พูดคุยกัน เติมเต็มให้กันและกันนะคะ ให้มากขึ้นนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่ออาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดคอบ่าหลังไหล่นะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะคะ หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าคร่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไปนะคะ พยายามหากิจกรรมอะไรที่ทำมาทำแล้วทำให้ท่านรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ ก็จะได้มีผลดีต่อสุขภาพของท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณ ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทุกท่าน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้ประสบความสำเร็จมีความสุข แล้วก็มีโชคลาภหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ